สวัสดีครับสบายดีพี่น้องวันนี้มาดูก่อนวันนี้ก็บอกจะอยู่ปั๊เนี่เสียงดังมันสิได้ยินมันสิได้ยินเสียงดดกับเสียงข่อยเบาได้ยินอยู่วันนี้มาลัดซับปีใหม่มา

ก็ของลายพ่เดืกเกยคนตัวน้อยหน่อยอมาเองพิเด็กพี่เดือกจนเกือบฟิวคนมากก็ลายเนาะดูว่าข้าเกียมสิบปขาเจ้าเกียมสิบปวันนี้เกียมสิบปเนาะ

เปิดแล้วดิงนที่อยู่ทางนั้นเพราะว่าคนงานนักหนักเลยบอกโดยเพราะว่าคือสองล้านนะล้านล้านแล้วก็พี่ไผ่เราเนาะเด็ก

หามหามมันตัดเกิดไดของมาหามกันพี่ไหมได้ป๊อสิใส่ได้ป๊

รถเมืองโครัวรถเกี่ยวบ้านเทาออกไปเลยมาขี่รถเมืงโคมันผ่านมาตบามันเดรถยังแต่รถเมืองโคเมื่อนาคาขาตนาคามาให้ผมมีแถวนัมานี่คือนี่คือคนเนาะคนลายคนมาิใจมดเอาฮ เมื่อวานเลยบ่าวันนี้ไอักแห่น้อยมาหับบ่ดว่าน้อยยังอยู่อยู่ตี มีวันมาผู้เดียวยังซำนี่เันเรามาสามมาสี่เฮงหลายเย่าเต้นรถเลยจะว่าเราผู้เดียวยังซำนี่เรอมาเรามาคนที่สามคนโอเคโอเคอหนี้ลูกคขายูทูปคนไหนโดยไข่ดูมาแล้วมาเกี่ยวก่อนช่องยังช่องน้องอันว่าสองน้อยน้องอันวาเล่เอ้ยอันนี้ เตัวไทยตัวไทยเดยองน้องอันน้องอันอินดีแล้วก็ซองน้อยเบาเล่าปีใหมซาวเล่าอุ้ยสงสัยคนดังแหงทลาแสนหนากไรนะแสนหนึ่งเนาะบ่ได้อมกยอดดีก โอ้ยใกล้ๆเน้อแซนหนึ่งขะจะเอาน้ำเ้าก็นย่งแค่มาซีน่ะคนน่งตัวเบาใช่การถบ้านแล้วแต่ขาดนี่เนาะวุ้ยขะจะมีเงินโ้ไปซ่ม่ายไ่อมว่าโอ้ยจังแล้วรอทานไปซ่อม่ายใครเลยไป่มา ตัวนี้มันมี่ไอ้นี่มี่ธนรทานะเต็งบัวได้นร่ต์ยาดมันแตัเออไม่คล้องแต่ลูกเงาหรือเปล่าแต่เงานจะได้จะได้คืนได้โอ้จังกบเกีรตินี่กรอด้วงอะไรใครเนี่ยจังกบเป็นยังหาพันเลยหาพันเป็นยงจังกบเป็นาังเจริญไรเจไิญอะไรเออเออเป็ยัางถ เอาคองขึ้นนะพี่นอะวันนี้กบขึ้นในก็สิเมื่อแล้วก็ให้อันนั้นมาหาบเอาแอนน้อยที่ว่าไอนน้อยเมื่อตะบ้าออุ่ตะ จะไปดึงเข่าก่อนนะไปดึงเก่อนก็ได้เดี๋ยวห้เขาลงวเฮือนกันได้ลงวเฮือนก็ได้ท่านบายน้อยเมื่อเยอไปไนเมบัดเมื่อเขาจะเอาขี่แสดงาเอาีเอาขึ้นนี่ก็ได้ดีนะน่นี่นี่นี่ตัวนั้นี่นี่นี จะข้นเยนเดียวพนดีออกเลยพอดี้งดวนมาเา้ะครับไปะดีพี่น้องเลยพ่อเราขึ้นที่บ้านนี่อ่น้องไปพี่น้องเวัดีครวัสดีครับ ดี๋ยวว่นนั้นไปหอกันอยู่บ้านเป็นไะพี่น้องเลยเรื่องหนุ<า>ห่มาสาวปาร์ตอนนี้กามาหอดชื่อหน่อยนะพี่น้องแต่ผ่าม,มาอีกทีนหนึ่งผ่มาม,มาอีกเทื่ยนหนึ่งอยู่เ,เพื่อนเพราะว่าน้องอันเขามานำหลังพี่น้องออกมานำหลังออกมาใจ่เช้ามาก,ก่อนพอดีค่ำห้ากระสีเดินมาถ่ายคลิปน้องเว้ยมาสบายดีปารุง่งไงเสือใหม่เว้ยนี่แบบคนล่าสุดสบายดีปาลุงไงดี สบายดีเบิ่งกล่องพี่เบ<อ>ิ่งพี่น้งองพี่น้องสบายดีงากๆมึงเด็กเบิ่งเบิ่งเท่าไรสับผัวสบายดีไหมสบายดีปารุปารุปสบายดีปารุปนะครับอ๋อปารุอ๋อปีกับไปไทยประมาณเกือบเดือนแม่นบอกเออเกือบเดือนสาปปาน่อไปเมื่อเมล่องเสืออะไรเสือเสือแม่เปียวแนนี่แม่อะไรอีแม่ใส่คือเว้ย เสียมากอ่ะกินมากบ้าค่ะแม่เออเสือแม่แปลว่าดีเสียมาะเือแมเปิวฝากมาให้เือไปเกือบเดือนที่น้องมากกับมปแล้วน้องไม่จจุ่งอ่ะมากกัมาลังสงการเพอดีเนาะก็เอยสงการสัมปันจะได้สงการอยู่บ้านนะม่วนอยู่บัม่วนยุ่ แต่ปีนี้บริจาคมวนปันไดปีนี้บริจาคมวนปันไดเน้องอุ้ยมวนน้ำขบันทเหตุเนี่ยขบันทเหตุเหมือนสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุก็เลยบริจาคมวนปันไดจงการปีนี้นั่นแหละวอามาอะไรกับสี่ยุ้เพื่อนกับสี่ก็สี่ใครเนี่ยเพราะว่าปกติมันเงียบบอบี้กับโบยูก็เลยอยู่เพือนเงียบเงียบสบายเพราะว่าใัรนุมมีคนเกิดเรื่องข้องกินเองกับแบบ ง่ายว่ดิมันโมมีคนกินสักมันกินตลอดอดี้มีเจออีเมลเหตุไรเกิดโมไม่เคยกินเหตุอะไรเธอเดียวมันกินต้อเบื่อเพราะว่ามีแต่เด็กหน่อยกินหน้องนิ่วอยู่เพื่อนคในเขาอยู่หาของกินเปลืองเพราะว่าเขาเหตุอันนั้นอันนี้ของใหม่ตลอดเนาะเหตุเมนูแบบว่าไม่ใหม่ไม่ใหม่การเหตุนแต่อาปีอ่ันจะว่าเริ่งที่วัน ไปไปเศร้าก็มือคือเฮิงดยู่วันดีวด่าคือแบบเดียวเฮิงเลยประมาณเฮิงนี่แหละขอ้อมูลซื้อขนาดเฮิงเฮิงว่ะไปกะมาแต่อ่าแม่น้องนิวกับเลวเดมาดินสงการอยู่บ้านสับแม่ผู้จอยบันเดมาอีกสองสามปีบวจักกระจาดสองสามปีไปเนาะอะ,อะไรที่ไหนก็สีประมาณนี้นนเลยเนาะพาไป มาหอบาน้วพร้องกับตาตีนเอามาไล่อดีไล่มันมีค้องฝากนี่ยส่วนน้าอย่านีแต่คล้องใส่เนี่ย้องใส่จำเป็นอยู่ในเหือออยู่าก็คือบาบัาูน่า้องมันแพวดสบูาสา่ยาซาวพรมคาะกว้อมาถั่วเน่าหลังจานยังต้องจะอยู่บ้านห้อมันแพรก็เลยค้นมาจะใส่กกระเทียมมพริกคนมา คุณม่จะเนําจเป็นเลยเนาะไม่จะแน่าใสไปไปกับไปทาอย่างเบิ้ลเงินแต่น้ำเนี่ยของใสอีกเนี่ยซื้อมากใสเนี่ยีาเนี่ยสเนี่ยคืจำเป็นแต่กะไล่อลีขอยว่าพี่ไม่จะเอา้องมาไล่จำอะไดิคนเดียวสิเอามาไว้บริดีแต่มีคนมาส่งคันสิตานมามาส่งกันบริษณที่ไล่หรอกอันนี้เรามาส่งหอดูุบน แล้ก็ม่ก็มาส่งเอาขึนดอุบลปาเซให้มันยแบบสะดวแบบาก็ได้ย่ก็พกาเอเดียวทมาเอาของไปขึโดดเือนกันซือเดียวขั้นปากเซงเพก่ปากรุงเทพก็ง่ายเออห้ามาลงปากเซทีเดียวงอะไรพี่น้อยกำลังกินอีกสิเดี๋ยวม่เตี่ยงม อย่าตุ้มตกใจคอทุกคนที่รักเดี๋ยวเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคิวนี้เนาะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะฝากเบลโฆษณาให้น้องอันเด้อๆฝากเป็นกลังใจให้เด้อๆเนาะเดี๋ยวคอมเมนต์ดินน้องกันเองเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคิวนีสบายดีบาย